ถือว่าเป็น
พ่อแห้งกับทันมาโดดแห้ง
เอาเลยเนาะ
เอาเลยพี่
ว่าจังได
มาเลยไก่ขันโลสามเทื่อน่ะ
มันตบปีก็ได้ไก่ ตัวเนาะแม่นบ่
แม่นมาอย่างน้อมานอนอยู่นี่
โอ้
มันแจ้งแล้วลุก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 
ลุกลุกลุกมันแจ้งแล้วลุกลุก เออนั่น
โอ้ยมานอนฝันดีประหลาดต่างเด้
มันสร้างข้ามาบิน
ฝันว่าเศร้าพี่น้องมาตุ้มแห่แหน
เออ
ฝันว่าฝูงเศร้าเสือพร้อมพำนำกัน มีผามาถวายแด่สงฆ์องค์เจ้า
เออ
เพิ่นกับพากับ โมทนาน้อมจำพรรษาครบไตรมาส เพิ่นสิเปลี่ยนยังผาแก้วเขาวงส่วนผู้สู่แนวซะแล้ว
โอ้น้อ นอนอยู่นี่ฝัน แบบนี้หรือว่าฝันดีแบบนี้มันสิมีความ เจริญรุ่งเรืองต่อไปข้างหน้า ฝันจังสี่แน่ โอ้
ฝันว่าจังไดอีกแน่
ตอบ
โอ้ยฝันว่า แก้วอยู่ฟ้าเสด็จลวงลงมา ฝันว่าฝูงพาราอยู่เย็นหายห่อน ขั้นว่าโลกพญาทายพ้อยไฟบ่มีเกิด มีแต่ฝูงพี่น้องเจริญขึ้นหุ่งเฮือง ศาสนาสีเหลืองเหลื่อม คือเหลืองเหลื่อมคือธงชัย อรหันต์เขาและน้ำเต็มห้วยห้องท่าพุ่นแล้วพอ
สาธุ
ได้ยังนี่ก็มาแท้ น้อ ถามเลย
มีทั้งงัวกล้วยพร้อมมาเขาเบิดทุหมูตัว หมูและเป็ดไก่ก็มาพร้อมพำกัน มีทั้งเสนามีทั้งสนมเสนาหน่อยหมูฝูงอำมาตย์ คอยขาทาสเศร้าใส่ชาวบ้านก็พร้อมกันตัวอีพอเอ้ย
พี่น้องเขาก็ได้
คันว่าจังสี่ แล้ว คือสีคำสีคู่นอบัดนี้เซินเข้าสู่อาราม กว้าง บอนพระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ทรงใช้อรหันต์พ้นแล้วบัดนี้ก็อนุโมทนาสาธุเด้อ
ยกขึ้นเลยเนาะ ห้องจอกันนะ อ้ายกว่านี้ ดีกว่าใจ อ้ายกว่านี้ ดีกว่าเขา อ้ายกว่านี้ เฮ็ดได้ห้ามหน่อย ว่าไงลูก ฮะ กำลัง มาเลยมาเลยใครจะมา อ้าวอ้าว
เดี๋ยวส่วนต่างๆเราก็ค่อยจัดให้เรียบร้อย ตอนนี้เจ้าหน้าที่เราช่วยดูเก้าอี้นะครับ เก้าอี้เยอะเลยที่จะต้องใช้ เพราะว่า นี่ท่านนายอำเภอ
ตั้งอกตั้งใจเด้อ ตั้งอกตั้งใจอธิษฐาน จิต
มาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สีเลนะนิพพุติงยันติ ตัสมาสีลังวิโสทะเย
สาธุอิมานิปัญจสิกขาปทานิ สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมังพันเต
อิมังพันเต
สัปริวารัง
สัปปริวารัง
กฐินะจีวระ ทุสัง
กฐินะจีวระทุสัง
สัง
สังคัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
สังโฆ
สังโฆ
อิมัง
อิมัง
สัปริวารัง
สัปปริวารัง
กฐินะทุสัง
กฐินะทุสัง
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิฆะเห
ปฏิฆเหตวา
จะอิมานิ
อิมานิ
ทุเสนะ
ทุเสนะ
กฐินัง
กฐินัง
อัฏฐารุ ระตุอัมหากัง
พุทธัมหากัง
ทีฆารตัง
ทีฆารตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อม
ขอน้อมถวาย
ผ้ากฐินจีวร
ผ้ากฐินจีวร
ทั้งบริวารนี้
ทั้งบริวาร
นี้
แด่พระสงฆ์
ขอพระสงฆ์จงรับ
ขอพระ
ขอพระสงฆ์จงรับ
กับทั้งบริวารนี้
กับทั้งบริวารนี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ครั้นรับแล้ว
ครั้นรับแล้ว
จงกรานกฐิน
จงกรานกฐิน
ด้วยผ้านี้
ด้วยผ้านี้
เพื่อประโยชน์และความสุข
เพื่อประโยชน์และความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
สิ้นกาลนานเทอญ
สิ้นกาลนานเทอญ
ที่ข้องแน่ที่ข้องแน่
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ผ้ากฐินทานกับทั้งผ้าอานิสังสบริวารทั้งปวงนี้เป็นของคุณพ่อเลี่ยมจันธรรม คุณแม่วงจันธรรม คุณพัชกรจันธรรม บริษัท PJ Construction ประเทศไทยจำกัด พร้อมครอบครัว คุณณัฐพงษ์ชมพู พร้อมครอบครัว พร้อมด้วยพุทธศาสนิกชนผู้ประกอบด้วยศรัทธา อุตสาหะพร้อมเพรียงกันนำมาถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ผู้อยู่จำพรรษาถ้วนไตรมาสในอาวาสนี้ ก็แลผ้ากฐินทานนี้เป็นของบริสุทธิ์ดุจเลื่อนลอยมาโดยนภาอากาศ แล้วแลตกลงในที่ประชุมสงฆ์จะได้จำเพาะเจาะจงลงว่าเป็นของพระภิกษุรูปใดรูปหนึ่งก็หามิได้ มีพระบรมพุทธานุญาตไว้ว่า ให้พระสงฆ์ทั้งปวงยอมอนุญาตให้แก่ภิกษุรูปหนึ่ง สงฆ์ทั้งปวงจะเห็นสมควรแก่ภิกษุรูปใด จงพร้อมใจกันยอมอนุญาตให้แก่ภิกษุรูปนั้นเทอญ
ผ้ากฐินทานกับทั้งผ้าอานิสังสบริวารทั้งปวงนี้ ข้าพระเจ้าพิจารณาเห็นสมควรแก่ ดร.พระมหาติ่งมหิสโล ประธานสงฆ์พุทธสถานฮ่องธรรม ซึ่งเป็นผู้มีสติปัญญาสามารถเพื่อจะกระทำกฐินภารกิจ ให้ถูกต้องตามพระบรมพุทธานุญาตได้ ถ้าพระภิกษุรูปใดเห็นไม่สมควร จงทักท้วงขึ้นในท่ามกลางระหว่างสงฆ์ ถ้าเห็นสมควรแล้วจงให้สัทธสัญญาสาธุการขึ้นให้พร้อมกันเถิด
สา
ลำของน้ำแน่
ในลำต่อไป
ยกผ้าเลยท่านประธานยกผ้าขึ้นแล้วก็วางใส่
ยกแต่ผ้าขึ้นแล้วก็วางครับ
วางเอง
ไล่เลยครับยกถวาย
เลยครับวาง
ถวายไล่เลยครับเป็นตัวแทน
ท่าน
ท่านอำเภอตัวแทนถวายในด้านนี้ครับถวาย
สาธุของไง ต่อไปบางสกุลที่บอก ของนำที่ถวายในเวลานี้
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
ตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแด่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
รัตเนนะ
ขมาเอง รัตนตยาไอรัตนตยา รัตนตเยประมาเทนะ
รัตนตเยประมา
อยากจะมีโอกาสร่วม ท่านประธานแล้วก็ถวายเลยนะครับถวายประธานสงฆ์โดยการได้ต่อยอดกฐินท่านก็จะได้คณะกรรมการได้นับรับก่อน สา ธุ เตรียมตัวกรวดน้ำรับพรนะโยมนะท่านประธานสงฆ์มีอะไรจะกล่าวเชิญครับ
นังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุมังขิปเมวะสมิจันตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติ ละโสยถา
สัมพิติโย วิวัชชันตุสัพ
จันโตสัมภโลงโค
วินั
วินัส
สตุมาเตภ
ภวันวันต
วั ต
รายโย
สุขี
ที
ที
คา
โสทิภวันตุเตภวะสัพพสังฆา นุ
ภาเวนัสทาโสติ ภ วันตุเต
จะได้สิ่งใดเป็นสิ่งแรกสิ่งดีเป็นเบื้องหาติ่งมหิสโรเป็นผู้มีคุณธรรม คุณงามความดีในการรับพระกฐินผืนนี้ ฉะนั้นแล้วก็เปิดโอกาสให้คุณญาติคุณโยมได้ใส่บาตรทำบุญนะโยมนะ เขาบอกว่าเห็นบุญอย่าได้ละเห็นพระถือบาตรอย่าได้วิ่งนะโยมนะ <laughs> โยมให้เดินเข้าหาโยมจะ